โฆษกกองทัพบกกล่าวถึงสถานการณ์ล่าสุด กพช.ยังมีการเคลื่อนไหว ด้วยการใช้อาวุธยิงสนับสนุนระยะไกล ยิงเข้ามาในฝั่งไทย บริเวณหน้าแนวมีการปะทะในหลายๆจุดอย่างต่อเนื่อง พบมีอาวุธยิงสนับสนุนระยะไกลไปตกนอกเขตพื้นที่เป้าหมายทางทหารจำนวนมากในจังหวัดสุรินทร์ ฝ่ายไทยเรามีความจำเป็นที่จะต้องใช้ปฏิบัติการทางทหาร ดำเนินการ ตอบโต้ต่ออาวุธยิงสนับสนุนระยะไกลอย่างเช่นจรวดและปืนใหญ่ ที่ยังคงยิงเข้ามาอย่างต่อเนื่องเพื่อไม่ให้พี่น้อง ได้รับผลกระทบหรือมีการสูญเสีย และเมื่อวานนี้ ยี่สิบหก กรกฎาคม หกสิบแปด เวลาประมาณ หนึ่งห้าสามศูนย์ กระสุนปืนใหญ่ของกัมพูชายังคงพุ่งเป้าใส่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล บ้านสำเม็งม สาม ตเสาธงชัย อกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ ได้รับความเสียหายอย่างหนักที่ตัวอาคารแต่ไม่มีผู้เสียชีวิตหรือบาดเจ็บ เพราะก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ได้มีการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยออกไปก่อนแล้ว อีกทั้งยังปรากฏข่าวสารความเคลื่อนไหวว่าอาจมีอาวุธที่มีประสิทธิภาพอย่างเช่น พี เอ ศูนย์ สาม อาร์ เอ็ม เจ็ดสิบ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่อาจมีแนวโน้มที่จะเข้ามาสนับสนุนเพิ่มเติมให้กับฝ่าย กัมพูชานั่นอาจแสดงถึงท่าทีของกัมพูชาที่ฝ่ายไทยยังไม่สามารถไว้วางใจได้ โดยสถานการณ์ล่าสุดฝ่ายกัมพูชายังไม่หยุดโจมตี ด้วยอาวุธทุกรูปแบบต่อฝ่ายไทย กองทัพบกจะดำเนินการเต็มขีดความสามารถเพื่อตอบโต้การรุกราน และยืนยันยังคงมุ่งเน้นต่อเป้าหมายทางทหารที่ส่งผลต่อภัยคุกคามทางทหารและชีวิตทรัพย์สินพี่น้องประชาชนเท่านั้น ภายใต้กรอบกติกาสากลอย่างเหมาะสมเพื่อปกป้องรักษาอธิปไตยให้ได้อย่างดีที่สุด